สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทดลองอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันรถนะคะของเจ้า Honda City Turbo ค่ะ วันนี้นะคะจุดสตาร์ทเราจะเริ่มจากที่โชว์รูมของเรานะคะ ก็คือโชว์รูม V Group นะคะ Honda สาขาปากเกร็ดเมืองทองค่ะ ปลายทางของเรานะคะก็คืออ่างทองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้ารถคันนี้นะคะจะทำอัตราการสิ้นเปลืองได้ประหยัดเท่าไหร่กัน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามา reset trip กันก่อนนะคะ เริ่มจากจุดสตาร์ทเราจะเซตเป็น0ก่อนนะคะ เข้ามาที่ตรงนี้เลยค่ะ รูปน้ำมัน Enter เข้าไปค่ะ จะมี trip A trip B นะคะ นกจะเซตที่ trip A นะคะ ก็คือกดค้างตรงนี้นะคะชึบ reset ค่ะ นี่นะคะ เริ่มจากจุดสตาร์ทเป็น0แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เมื่อถึงปลายทางแล้วนะคะ ว่าวิ่งกี่กิโล แล้วก็อัตราสิ้นเปลือง AVG เฉลี่ยกิโลเมตรต่อลิตรเท่าไหร่กันค่ะ
แต่กระบวนการทั้งหมดต้องมีความรอบคอบ
เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อบลูทูธกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องจอดรถเข้าเกียร์ P แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นนะคะ
ทวีเผยเตรียมประชุมพรรคก่อนว่าที่รัฐมนตรีวันนี้
เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ
จัดหาเก้าอี้ประธานสภาที่ได้กระทรวงเพิ่ม
แล้วก็เลือกบลูทูธนะคะจากนั้นเพิ่มโทรศัพท์ค่ะ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
มาที่โทรศัพท์นะคะเปิดบลูทูธค้นหาค่ะ Honda กดเข้าไปเลยแบบนี้นะคะ
ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชาติ
แล้วก็กดจับคู่ค่ะ
กล่าวถึงการเสนอชื่อแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
กดอนุญาตค่ะ
ในสัดส่วนของพรรคประชาชาติว่า
มาแล้วค่ะกด ใช่นะคะอันนี้เราเดี๋ยวเราจะเชื่อม
หลังจากที่ การประชุม
Apple CarPlay แล้วก็ดูแมปไปด้วยนะคะ
สภา และมีความเห็น พรรคจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อกำหนดที่ระดับตำแหน่ง
โอเคแล้วก็จะขึ้นให้ใช้งาน CarPlay ที่มือถือนะคะ กดใช้ค่ะ
รัฐบาลส่วนจะเป็นกระทรวงไหน
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวภาพแมปก็จะขึ้นหน้าจอนะคะ นี่มาแล้วค่ะ ไวมากๆเลย เดี๋ยวเราฟังเพลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูแมปไปด้วยได้ด้วยนะคะ ก็ไปที่ค้นหานะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์ปลายทางของเรานั่นเองนะคะ เปลี่ยนภาษาก่อนเนาะ อ้าว ขึ้นแล้วค่ะ เริ่มกันแล้ว
ไปกันเลย
เราจะทดสอบด้วยการขับโหมด normal นะคะ เราจะไม่ใช้โหมด econ นะคะ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 206 อีก
เดี๋ยวเราจะ มาดูกันว่า
9 กิโลเมตร
รถคันนี้นะคะจะ กินน้ำมันเท่าไหร่
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้าย
ตอนนี้พวกเราก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า กิโลเมตรต่อลิตรเท่าไหร่ นี่ค่ะทุกคน 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ใครว่าน้องไม่ประหยัด โอ้โห 20 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ ประหยัดสุดๆเลยนะคะ ก็ได้ทริปนี้นะคะ เราวิ่งประมาณ 79 กิโลนะคะ ดูนี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับอัตราการเร่งด้วยนะคะ ของนกจะขับอยู่ที่ตลอดเส้นทางอยู่ประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อยากให้พวกเราทำคอนเทนต์รุ่นไหนอีกคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ